แล้วอีกอย่างหนึ่งกูพูดอะไรกูพูดตรงไปตรงมาเลยทีเดียว
ครับ
กูไม่ชอบเลย <coughs> ประจบประแจงเลียแข้งเลียขาคนกูไม่ชอบเลยได้ยินหมู่กันพูดกูลุกหนีอายแต่กูอาย
อืม
อายโยมแต่
ครับ
ใครจะมาทอดกฐินให้กูก็ตามทอดผ้าป่ากูก็ตาม
อืม
กูถามเลยว่าจะมาพักแรมคืนไหม
ครับ
ถ้าเขาบอกขอพักแรมคืนไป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 หาวัดทอดใหม่ไปวัดนี้ไม่รับเดี๋ยว
อืม ครับ
ไม่รับจริงๆ
อืม
เป็นผ้าป่าก็ตามกฐินก็ตาม
เพราะอะไรครับ
มาทอด กูก็เที่ยวดู ไม่ใช่กูจะไม่เที่ยวดู มาเล่นไพ่กัน
อืมครับ
เล่นไพ่กันบนศาลา
อืม
ทั้งลาบทั้งก้อยคณะกรรมการ ก็ชอบเล่าอยู่ด้วย
ครับ
ก็เลย นี่เป็นคนแต่งคนทำเป็นคนไปหนุนไปซื้อเหล้ามาให้เขาก็มีเขาชอบเหล้าชอบก้อยอะไรก็แต่งไปให้เขา
อืม อืมครับ
พอได้แอบกินได้เข้าไป
ครับ
ทีนี้ถึงเวลาจะถวายเขาจริงๆ
ครับ
พอจะได้เงินพัฒนา วัด ก็ไม่กี่บาท
ครับ
มันก็ซื้อเหล้ากินหมดเลยแหละค่ารถก็ไปกินเลยแหละ
อืม ครับ
มันจะได้กี่บาทก็มัน
ครับ
ถือโอกาสมาหาบอลสนุกเฉยๆงั้นเลยกูไม่เอากูรำคาญกู
ครับ ครับ อืม
ลุกขึ้นเวลาเช้าเห็นแต่ขวดสุราลมเป็นหลอมไปกอง
ครับ
มันจะได้อะไรล่ะ